ไม่ควรดูหมิน่นบุญพระพุทธภาษิตมาวะมันเยทะปุญญาสระณมะตังอาคามิสติอุดะพินทุนิปาเตนะอุทะกุมโพปิปูรติอาปูรติทีโรปุญญสะโทกังโทกังปิอาจินังแปลความว่าผู้มีปัญญาไม่ควรดูหมิน่นบุญว่าบุญเล็กน้อยจะไม่มาถึงนักปราชสั่งสมบุญทีละน้อยย่อมเต็มไปได้วยบุญเหมือนหม้อน้ําเต็มด้วยน้ํา ที่ตกทีละหยาดฉะนั้นอธิบายความธนองเดียวกับเรื่องบาปที่ได้อธิบายมาแล้วในเรื่องที่ห้าแห่งวรรคนี้คือบุคคลสั่งสมบาปย่อมเต็มด้วยบาปชั้นใดคนสั่งสมบุญก็ย่อมเต็มด้วยบุญชั้นนั้นต่างกันแต่เพียงฝ่ายหนึ่งสั่งสมความชั่วฝ่ายหนึ่งสั่งสมความดีคนดีมีปัญญาย่อมไหม่ละเลยคุณงามความดีไม่ดูหมิ่นว่าเล็กน้อยและเพิกเฉยเสีย เขาย่อมมันเก็บมันสั่งสมคุณงามความดีเวลาเล็กละน้อยเท่าที่กําลังกายกําลังทรัพย์และโอกาสจะอํานวยเหมือนคนเดินเข้าไปในสวนดอกไม้เก็บดอกไม้ทีละดอกใส่กระเช้าหรือตะกร้าไม่นานนักกระเช้าหรือตะกร้านั้นย่อมเต็มด้วยดอกไม้หลากสีหลากพันและหลายสันฐานความจริงความดีที่จะต้องทํานั้นมีมากที่ต้องออกทรัพย์ก็มีไปต้องออกทรัพย์ก็มีโดยที่สุดการนั่งอยู่เฉย และแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ไปทั่วสากละโลกนั่นก็เป็นความดีการทําใจให้สงบผ่องแผ้วก็เป็นความดีจะเห็นว่าเราสามารถทําความดีได้ทุกโอกาสพระพุทธเจ้าทรงแสดงบุญญาิริยาวัตถุคือวิธีทําบุญไว้สิบอย่างจะกล่าวโดยย่อด,ดังนี้หนึ่งทานอมมยบุญจากการบริจาคก,การให้แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นด้วยอาหาร เสื้อผ้าหรือที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค 2. สองีละไม่บุญจากการรักษาศีลเว้นจากการเบียดเบียนสภาวนาไมยบุญจากการอบรมจิตให้สงบผ่องแผ้วสีอ่อปจายนไมบุญจากการเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรเคารพอ่อนน้อมห้าวายาวัจไมยบุญจากการช่วยขวนขวายในกิจธุระอันชอบธรรมของผู้อื่นหก ปฏิทานามัยบุญจากการให้ส่วนบุญเจ็ดปัต,ตานุโมทนาไมบุญจากการอนุโมทนาส่วนบุญแปดธรรมเทศนามัยบุญจากการแสดงธรรมชี้ข้อดีชั่วถูกผิดอะไรควรเว้นอะไรควรทำแก่ผู้อื่นเก้าธรรมัสสวนามัยบุญจากการฟังธรรมสิบทิฏฐุชุกกรรมการทำความเห็นให้ตรงเป็นสมาธิเห็นชอบตามทนองคลองธรรม ตามนี้จะเห็นว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสทําบุญมากเหลือเกินถ้าเรามีความตั้งใจดีที่ต้องออกทรัพย์อยู่บ้างก็มีเพียงข้อหนึ่งข้อเดียวเท่านั้นอีกเก้าข้อไม่ต้องออกทรัพย์เลยไม่ว่าอยู่ที่ไหนเกี่ยวข้องกับใครเรามีโอกาสได้บุญมีโอกาสสั่งสมบุญเสมอถ้าเรารู้จักทํากายวาจาใจให้เป็นบุญการสั่งสมทรัพย์อาจมีทั้งคุณและโทษคนต้องเสียชีวิตเพราะคุ้มครองรัพย์มาก แต่การสั่งสมบุญสั่งสมความดีมีแต่คุณโดยส่วนเดียวทรัพ์เลี้ยงชีวิตให้เป็นสุขในโลกนี้แต่ความดีให้ความสุขความชื่นใจทั้งในโลกนี้และโลกหน้าทรัพย์ตามไปในปรโลกไม่ได้แต่ความดีตามไปได้บุญกุศลย่อมคอยพิทักษรักษาคนผู้มีความดีให้มีความสุขความปลอดภัยบุญกุศลเป็นผู้คุ้มครองที่ดีกว่าผู้คุ้มครองใดๆความดีเป็นสิ่งที่น่าทำจริงๆ เรื่องนี้พระสัสดาทรงแสดงพี่เชตวนารามเมืองสาวัตถีทรงปรารบเศรษฐีชื่อพิลาละปะทกะคือเศรษฐีตีนแมวมีเรื่องยอดดังนี้สมัยหนึ่งชาวเมืองสาวัตถีชวนกันถวายทานแด่พิสุสง์มีพระพุธเจ้าทรงเป็นประมุขเมื่อสวยเสร็จแล้วพระศัสดาทรงอนุโมทนาความว่าบุคคลบางคนให้ทานด้วยตนแต่ไม่ชักชวนผู้อื่นผู้เช่นนั้นไปเกิดในที่ใดย่อมได้ทรัพย์สมบัติ แต่ไม่ได้บริวารสมบัติบางคนไม่ให้ทานด้วยตนเองแต่ชักชวนผู้อื่นผู้เช่นนั้นไปเกิดในที่ใดย่อมไม่ได้โภคสมบัติแต่ได้บริวารสมบัติบางคนไม่ให้ทา women, นด้วยตนไม um ่ชักชวนผู้อื่นคนเช่น <Mm นั้นย่อมไม่ได้ทั้งโภคาสมบัติและบริวารสมบัติบางคนให้ทานด้วยตนและชักชวนผู้อื่นคนเช่นนั้นย่อมได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติในที่ที่ตนเกิดแล้ว ครั้งนั้นมีบัณฑิตคนหนึ่งฟังอนุโมทนาแล้วคิดว่าเรื่องนี้น่าอัศจรรย์แท้เราควรทํากรรมอันจกอํานวยสมบัติทั้งสองคือโภคสมบัติและบริวารสมบัติดังนี้แล้วกราบทูลพระศาสดาขออาราธนาภิกษุสงฆ์ทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้รับพัตตาหารของตนในวันรุ่งขึ้นเมื่อพระตถาคตเจ้าทรงรับแล้วเขาเข้าไปในหมู่บ้านประกาศให้คนทั้งหลายทราบว่า ได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขให้สวยพระตาหาในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ใดศรัทธาถวายเท่าใดและวัตถุเช่นใดมีข้าวสารน้ำมันน้ำพึ่งเป็นต้นก็ขอให้บริจาคตามกำลังทรัพย์และกำลังศรัทธาพวกเราจากรวบรวมของเหล่านั้นเข้าด้วยกันหุงต้มในที่เดียวกันแล้วถวายทานที่นั่นมีเศรษฐีคนหนึ่งเห็นบัณฑิตนั้นมาถึงหน้าร้านของตนไม่ชอบใจว่าเจ้าคนนี้ ไม่นิมนต์พระให้พอควรแก่กําลังของตนต้องมาเที่ยวชักชวนชาวบ้านทั้งหมดอีกดังนี้แล้วให้ของไปยอย่างขัดไม่ได้ให้อย่างละนิดอย่างละหน่อยคือเมื่อจะให้ข้าวสารก็เอานิ้วสามนิ้วหยิบให้หน่อยหนึ่งเมื่อจะให้ถั่วก็ทําอย่างนั้นเหมือนกันคนทั้งหลายเห็นแล้วพากันตั้งชื่อว่าพิลาละปาทกะมีเท้าเหมือนแมวคือเบามาก เมื่อจะให้เพศัตว์มีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นก็เอียงขวดให้ติดปากหม้อให้หยดลงเพียงสองสามหยดเท่านั้นอุบาสกรวมเอาวัตถุต่างๆที่คนอื่นให้ไว้ที่แห่งเดียวกันคือรวมกันไว้แต่แยกของที่เศรษฐีให้ไว้ทางหากเศรษฐีเห็นอาการของบุรุษนั้นแล้วคิดว่าทำไมหนอเจ้าคนนี้จึงแยกของของเราไว้แผนกหนึ่งต่างหากจึงให้คนใช้คนหนึ่งตามไปดูว่าเขาจะเอาของนั้นไปทําอย่างไร บุรุษผู้เป็นบัณฑิตนั้นเอาของเศรษฐีผสมลงไปในภาชนะทุกๆภาชนะในของที่เหมือนกันพร้อมกล่าวว่าขอผลอันยิ่งใหญ่จงมีแก่เศรษฐีคนใช้ได้เห็นอากาศนั้นแล้วนําไปบอกแก่เศรษฐีในวันรุ่งขึ้นเศรษฐีเน็บกลิตติดไปด้วยตั้งใจว่าถ้าชายคนนั้นกล่าวโทษไรๆของตนก็จะฆ่าบุรุษนั้นเสียเขาปยืนอยู่ในโรงครัวเมื่อถึงเวลาถวายอาหารพระสงฆ์ บุรุษผู้เป็นบัณฑิตได้ประกาศขึ้นว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ชักชวนมหาชนถวายทานในครั้งนี้ได้รับการร่วมมือจากคนเป็นอันมากแต่ละคนได้ให้ของมากบ้างน้อยบ้างตามกําลังของตนขอผลอันไพศาลจงมีแก่คนเหล่านั้นด้วยเ,เถิดเศรษฐีได้ยินคํานั้นแล้วคิดว่าเรามาที่นี่ด้วยตั้งใจว่าจะฆ่าบุรุษนี้เสียเมื่อเขาเอ่ยชื่อเราว่าเศรษฐีชื่อนอน้นหยิบข้าวสารเป็นต้นด้วยนิ้วแล้วให้ แต่บุรุษนี้เอาทายธรรมต่างๆมารวมกันแล้วขอให้ผลอันไพศาลจงมีแก่ผู้บริจาคทุกคนไม่เลือกว่าให้มากหรือให้น้อยหากเราไม่ให้คนอย่างนี้อดโทษอาจยาแห่งเทพเจ้าก็จะตกลงบนศีรษะของเราเศรษฐีนั้นหมอบลงแทบเท้าของอุบาสกนั้นพลางกล่าวว่านายขอจงอดโทษแก่ข้าพเจ้าโดยเถิดอะไรกันนี่บัณฑิตถามเศรษฐีได้เล่าเรื่องทั้งปวงให้ฟัง พระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นจากเศรษฐีแล้วตรัสว่าไม่ควรดูหมิ่นบุญว่าน้อยบัณฑิตทำบุญอยู่บ่อยๆแม้ครั้งละนิดครั้งละหน่อยย่อมเต็มปริบุญดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่ามาว่ามันเยทะปุญญสะเป็นต้นมีนัยะดังพรรณนามาแล้ว